ที่ยิงนี่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห แม่นี่ประสานงานกันดีมากครับแต่สุดท้ายน่าเสียดายครับไม่ตรงกรอบ
โอ้เข้าทำของเชียงรายยอดเยี่ยมมากครับจังหวะนี้จากความผิดพลาดของเคลิตนะครับโอ้ไปเสียบอลตรงกลางแล้วเชียงรายเล่นกันไม่กี่จังหวะครับดูดีครับบอลยาวของบิว โชติพัฒน์ตบกลับมาจุดนัดพบเลยครับแต่ว่าเอกนิตยิงลูกนี้บอลหลุดกรอบไม่น่าไกลเท่าไหร่นะครับ โอ้ต้องชมพรรษาที่มาเร็วด้วยครับมันก็เลยทำให้มุมยิงของเอกนิตเหลือน้อย แต่ต้องชมการเข้าทำของเชียงรายจริงๆครับ
บุรีรัมย์ให้มาอิงเกโซ อิงเกโซแตะออกมาสุพนัทสุพนัทเข้าขวาแล้วลองยิงดูครับโอ้โหบอลติด ติดไซด์ก้อยครับบอลปลิ้นออกไปเลย
ทางขวามีรัตนากรนะครับแต่ว่าตัดสินใจยิงเองนะครับสุพนัทเหมือนตา ดูดีครับบอลตัดได้ตรงกลางจากความผิดพลาดของสุยาที่จ่ายเสียนะครับสุดท้ายได้จบแต่ว่ายิงไม่ดีอ้าว โอ้ ตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะเป็นไรครับ
รัตนากรเปิดเข้ามาบอลโค้งแล้วก็เอาปัดลูกนี้ทิ้งออกมาได้ หาครับเชียงรายค่อยๆสวนครับพิธิวัฒน์ขึ้นมาวิ่งลุยไปแล้วครับเอกนิตทะลุขึ้นมาเอกนิตอาครับได้ด้วย เอกนิต อาครับดวล ดวลกับเคลิชหลบไปได้แล้วเกิดบ้าถึงเส้นหลังเปิดย้อนกลับมายิงรีบโอ้บอลปริ้นครับออกออกหลังไปเลย โอ้โหกาทองครับ อัครวิน
เหลือเชื่อมากครับโอ้โหระยะจ่อๆเพียงแค่สองสามหลาเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
อู้บอลสวนกลับของเชียงรายเล่นกันสามคนครับสุดท้ายถึงหน้าประตู โอ้ ระยะไม่กี่หลาเท่านั้นครับอัครวินสัมผัสโดนบอลด้วยครับแต่ว่าโดนไม่เต็ม กำลังบุกเพลินๆเลยครับทางด้านของบุรีรัมย์ครับเจอเชียงรายสวนตรงนี้เนี่ยบอลจ่ายของพิธิวัฒน์ให้กับเอกนิต พอได้หันหน้าปุ๊บเนี่ยคราวนี้ เจอตัวตัว จากพันเข้าก่อนนะครับ ตามด้วยอักบาร์แล้วปาดกลับมาตรงนี้โอ้โห โดนไม่เต็มครับทางด้านของอัครวิน
เชฟประวิตรลักจี้เข้ามาไหลทะลุมาแล้วสุภโชคยิงตรงนี้โอ้เบากระชอกลูกนี้ซ้ำไม่ทันแล้วแล้วจิ้มตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห อ้าวล้ำหน้าหรือเปล่าโอ้มีธงล้ำหน้าขึ้นมาครับ ว้าโอ้โห
อื ม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูเพราะจังหวะสุดท้ายเหมือนเชียร์บวิดจะจะสัมผัสบอลหรือเปล่าครับแต่ว่าสุดท้ายบอลน่ะเข้าเข้าประตูไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอ
เดี๋ยวก็ต้องมีเช็ค
้
วี อาร์ อยู่แล้วครับใจเย็นๆครับทางด้านกองเชียร์โอ้
คือลูกยิงของสุวโชคไปติดเซฟของสรานนท์นะครับแล้วต้องดูอ๋อถ้าจะมาเช็คตั้งแต่ตรงนี้ครับ คือลายมายกช้าแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูว่า ว่าเป็นการล้ำตั้งแต่แรกหรือว่าจังหวะของเชียร์โบวิดครับ
ใช่เพราะจะมีจังหวะที่จะล้ำหน้าไปจังหวะแรกจังหวะเดียวเท่านั้นนะครับของสุภโชค
ใช่ครับใช่ครับ คือที่ยกถ้าถ้าจะยกล้ำในจังหวะของสุภโชคยกช้าเพราะว่าก็รอสัญญาณจากห้อง วี อาร์ เนี่ยนะครับ ต้องเช็คกันอีกทีหนึ่ง บุรีรัมย์ก็ก็รอครับว่าจะได้เฮหรือเปล่าครับ
อ่า
นี่ครับ
นะครับก็เป็นการจังหวะชับล้ำหน้าของสุภโชคจริงนะครับ อ่ามี
คือจะดูนี่แทบจะหัวไหล่อย่างเดียว โอ้ไม่ได้ประตูครับบุรีรัมย์
เชียงรายเปิดโค้งเข้ามาได้ตีตรงนี้เอาปัดไม่ได้ครับบนเส้นโขกซ้ำที่ข้างคานโอ้โหแต่มีเสียงนกหวีดมาก่อนแล้วครับ
จริงๆมันมันน่าได้ตั้งแต่จังหวะของบิวแล้วแต่น่าจะโดนจับฟาวล์ตั้งแต่บิวนั่นแหละครับ โอ้โห สองครั้งติดๆครับของเชียงรายนะครับไม่ได้ประตู ต้องชมศิวรักษ์ด้วยครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่นี้ปฏิกิริยาเร็วมากครับดูครับเตะมุม อืม เป็นบรินเนอร์ครับที่ได้ยิงแล้วโดนจับฟาวล์ไปครับ เนี่ย ยิงบรินเนอร์เหมือนจะโดนกอดอยู่ด้วยครับ
บิวพยายามไปฟ้องแล้วน่าจะได้ฟาวมากกว่า
ใช่ ใช่ครับ
แต่เข้ามาเองครับล็อกเข้ามาแล้วก็กดด้วยขวาตรงนี้โอ้โห แม่ เข้าหลังประตูเลยครับแม่
โอ้บอลตกพื้นแล้วได้ลุ้นเลยครับลูกยิงไกลของชินภัทรลีอ่อนนะครับ ไปชนป้ายโฆษณาข้างหลังแล้วมาโดนตะข่ายทีหนึ่งเนี่ยแฟนๆเชียงรายได้ มีเฮเกอร์เหมือนกันครับลูกยิงของชินภัทร ได้ลุ้นเลยนะครับ บอลผ่านมาหมดเลยแล้วก็ตกพื้นก่อนทีหนึ่งแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบนะครับ หาช่องเจอจนได้ครับ
อ่าครับจ้าจ้าเปิดเลียดขึ้นมา ไหลเข้าไปครับ นางเอกนิตทะลุมาทีบิว หยอดเข้ามาอีกนิดได้โขกด้วยลูกนี้ปัดแล้วก็ตัวซ้ำไม่มีเคลียร์ทิ้งไปก่อนโอ้โหเยโซ อ่า โอ้จังหวะนี้สวยแล้วครับทางเชียงราย
ใช่ครับ แต่สุดท้ายก็ต้องชมศิวรักษ์ครับโอ้ปฏิกิริยาเร็วมากครับ super save เลย ได้ขึ้นโมงแบบเน่งๆเลยครับเอกนิต ดูอีกทีครับ บิวฉางตัวเองมาทางด้านซ้ายแล้วเปิดจังหวะแรกเลยครับโอ้โห แม้ว่ามันจะ อาจจะตรงตัวศิวรักษ์แต่ว่าบอลมาค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับปฏิกิริยาเร็วมากครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน นี่นะครับทำไมเป็นมือหนึ่งทีมชาติไทยปัจจุบันนะครับศิวรักษ์
เปิดเข้ามาได้โขกแล้วก็หนึ่งศูนย์ครับโอ้โห บุรีรัมย์ครับได้ประตูจนได้ครับ ว่าจากเคลิชครับกองหลัง
โอ้เนี่ยครับกลายเป็นทีเด็ดเลยครับบุรีรัมย์กับลูกกลางอากาศนะครับพยายามบอมพยายามจะเล่นลูกกลางอากาศตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับ โอ้แต่ว่ามาประสบความสำเร็จในครึ่งหลังแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แบบว่า เชียงรายเนี่ยแทบจะ เหนื่อยเลยครับดูครับเตะมุมเสาแรกครับแล้วเคลิตโหม่งโดยที่แทบจะไม่ต้องกระโดดเลยครับ นิดเดียวเท่านั้นนะบอล
โอ้โห
เช็ดบางๆแล้วก็เสียบเสาไกลซึ่งไม่มีใครคุมเสาสองอยู่เลยครับ
โอ้จังหวะได้ลงตัวพอดีครับ
แล้วก็เป็นการสั่งงานของผู้เล่นต่างชาติแหละครับจิริคันยุคเปิดเตะมุมให้กับเคลิสโหม่งประตูแรก ให้กับ